สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวครับบอกว่าจตุพรเสี่ยมพรรคร่วม ยอมเสี่ยงตายกับเงินดิจิตัลหรือไม่ แนะ ลองถามบุญทรงกับภูมิปมจำนำข้าวก็ได้ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายจตุพรพรหมพันธ์ได้พูดถึงเรื่องของโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต มูลค่า ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทนะครับ จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ คนที่ยังไม่เคยติดคุกเนี่ย อาจจะมีความคึกคักที่ได้ผลักดันโครงการนี้นะครับ แต่ผมก็อยากจะเตือนอย่างนี้ครับ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรออกไปเนี่ย ผมแนะนำว่าควรจะไปเยี่ยมนายบุญทรงเตริยาภิรมย์ กับนายภูมิสารผลไปเยี่ยมในคุกก่อนนะครับ แล้วก็ไปสอบถามเขาว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยวันนั้นเขาคิดยังไง เขาทำอะไร อย่างไรก็ตามเนี่ยผมได้เจอกันครั้งแรกที่เรือนจำเขาบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดที่สุดในชีวิต ผมมั่นใจนะครับว่าตอนนี้ ลำพังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วครับ เพราะว่าการแจกเงินดิจิตอลมันเป็นเรื่องของชาติบ้านเมืองและมันก็ใหญ่กว่าตัวรัฐมนตรีที่ผลักดันโครงการนี้ซะอีกนะครับ ส่วนคนคัดค้านไม่ได้อยู่ในวงการเมืองโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมาก่อน คนที่เป็นเลขาธิการสภาพัฒน์ คนที่เคยเป็นรองผู้ว่า แล้วก็ยังมีนักวิชาการมีอาจารย์มหาวิทยาลัยอีกมากมายล้วนแต่ไม่สนับสนุนโครงการนี้เลย สิ่งสำคัญคือคนเหล่านี้เนี่ยเขามีฐานะทางสังคมนะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแข่งขันทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทยเลย แม้ว่าความรักชาติบ้านเมืองแสดงออกแตกต่างกันก็จริง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เงินหมื่นบาทตามธรรมชาตินั่นแหละครับใครก็อยากจะได้แต่อีกครึ่งหนึ่งของความจริงมุ่งสู่การคัดค้านความหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น ต้องการเปิดโปงให้เห็นแล้วครับว่าใครมีผลประโยชน์ทับซ้อนอย่างไรเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้นะครับ ผมเชื่ออย่างนี้ ถ้าเกิดประชาชนได้รับรู้แล้วเนี่ย คนไทยจำนวนมากคงรับไม่ได้หรอกครับแล้วก็จะต้องออกมาแสดงจุดยืนคัดค้านล้นหลามตามมาด้วยดังนั้นอย่าคุยแต่ความอยากได้ในช่วงคนที่กำลังลำบากกัน เพราะว่าโครงการบางเรื่องเนี่ยมันดูเสมือนหนึ่งว่าทำให้ถ้า ติดคุกศาลจะชี้ว่าเป็นการทำเอาไม่ใช่ทำให้นะครับ ก่อนที่นายจุลพันธ์จะไปชี้แจงกับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชเนี่ย กรุณาตอบคำถามเบื้องต้นก่อนได้ไหมครับ คำถามที่ว่านี้คือต้องจ่ายค่าทำบล็อกเชนเท่าไหร่ แล้วจะทำไปเพื่ออะไรครับ และนอกจากนี้เนี่ยการไปชี้แจงเท่ากับเป็นการสารภาพก่อนที่จะก่อคดีนะครับ เพราะว่าการพูดทั้งหมดเนี่ยจะถูกบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานแสดงถึงการเตือนแล้วนะ ทักท้วงแล้วนะ แล้วก็มีการยืนยันด้วยดังนั้นเมื่อยังไม่เป็นคดีก็เริงร่ากับการคิดเพียงด้านเดียวได้เสมอนั่นแหละครับ ไม่มีใครคิดหรอกครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะได้คะแนนเสียงในเรื่องนี้แต่หลังจากแจกเงินมันจะเกิดความชิบหายมาแทนที่นะครับ ถูกจับติดคุกอีกอย่างหนึ่งถ้าต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจแค่หกเดือนตามที่ประกาศเอาไว้เนี่ยจะไปจ้างทำบล็อกเชนใหม่ทำไมล่ะครับทำไมไม่แจกเป็นเงินบาทไปเลยครับจบก็จบกันไปเลยถ้าต้องการจะแจกกันจริงๆการแจกเงินตั้งแต่อายุสิบหกปีขึ้นไปซึ่งจะมีสิทธิ์เลือกตั้งเมื่อตอนอายุสิบแปดปี มันจึงเป็นความสงสัยว่าอาจจะมีประโยชน์การเมืองเนี่ยแฝงซ้อนเอาไว้ แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังไม่แจกคนยากดีมีจนแล้วตัวคนแจกก็รับในสิ่งนั้นด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยมันคือความคลางแคลงใจว่าลงทุนไปเพื่ออะไรครับ คิดอ่านอะไรไว้เหรอครับ คนที่เขารู้เรื่องเงินดิจิตอลรู้เรื่องการเงินรู้เรื่องการคลังเนี่ยไม่รู้ว่ากี่สายตานะครับเขาก็ล้วนแล้วแต่สงสัยเรื่องการแจกเงินในครั้งนี้ทั้งนั้นเลย ผมมั่นใจครับ ว่าถ้าเป็นโครงการที่สุจริต ไม่มีใครหรอกครับที่จะขวางประชาชนได้รับแจกเงินหมื่นบาทแน่นอน แต่ขณะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีโครงการหลายเรื่องประกาศเอาไว้สามารถขยับได้ทันทีและก็ไม่ได้รับผลกระทบด้วยแต่โครงการดิจิตอลเนี่ยมันเกิดสงสัยในเรื่องประโยชน์ทับซ้อนขึ้นมา จะมีคนได้ผลประโยชน์แล้วก็ไม่สมเหตุสมผลที่จะทำบล็อกเชนขึ้นมาใหม่ถ้าต้องการใช้จ่ายแค่ หกเดือนเท่านั้นเองเอาอย่างนี้นะครับลองแถลงออกมาว่าต้องการใช้เงินทำบล็อกเชนเท่าไหร่ รวมทั้งการเข้าการออกของเหรียญดิจิตอลทั้งไปทั้งกลับอย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ ตามข้อสงสัยเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่ ขณะเดียวกันที่บอกว่าจะหมุนเป็นวงรอบถามกันตั้งหลายครั้งนะครับมันจะหมุนได้ยังไงครับเพราะการซื้อสินค้าเงินมันก็จะไหลเข้าไปยังโตเจ้าสัวผู้ผลิตสินค้าในขั้นตอนสุดท้ายนั่นเอง สิ่งสำคัญที่สุดในขณะนี้เนี่ยคือถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลคิดว่าตัวเองถูกต้องก็ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกครับแจกเลย ส่วนทำไมปปช.ถึงได้ให้มือทำงานคนสำคัญมาตรวจสอบอีกทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ดีๆเนี่ยเขาจะมาขวางการแจกเงินทำไมล่ะครับถ้าเกิดเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ไม่ไปกระทบกับการเงินการคลังของชาติเขาแต่ทุกคนเนี่ยเขาเห็นตรงกันนะครับว่าโครงการนี้มันจะสร้างผลกระทบกับประเทศเพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้บ้านเมืองเกิดความเสียหายก่อนหรอกครับ เพราะว่าเขามีบทเรียนมาเยอะแล้วนะครับถ้าเกิดรัฐบาลเริ่มประกาศรายละเอียดขั้นตอนการแจกเงินอย่างชัดเจนก็เข้าเงื่อนไขจะต้องถูกตรวจสอบแล้วก็ขัดขวางขึ้นมาทันที ถ้ารัฐบาลประกาศจะทำจริงเนี่ยตามความกล้าที่พูดเนี่ยนะครับ ลงมือเลยดีกว่าครับประกาศออกมาเลยครับไปศึกษาทำไมครับ นโยบายที่ใช้ในการหาเสียงเนี่ยมันต้องศึกษามาก่อนหน้าแล้วไม่ใช่เหรอครับ แล้วยังจะบอกอีกว่าที่มาของเงินกับกกต.ตอนประกาศนโยบายหาเสียงดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีข้อสงสัยว่าเพื่อไทยกำลังคิดอะไรอยู่ เมื่อต้องการใช้แค่หกเดือนแล้วไปสร้างบล็อกเชนทำไมครับสิ่งนี้มันทำให้มองเห็นเส้นทางพร้อมกับร่องรอยแฝงเร้นเอาไว้อย่างดีนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เอาอย่างนี้นะครับผมเรียนเชิญ เรียนเชิญพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆพร้อมไหมล่ะครับที่จะเสี่ยงชีวิตกับโครงการนี้ พร้อมไหมล่ะครับที่จะยอมตายทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทย เรื่องใหญ่นะครับโครงการนี้ต้องเป็นมติคณะรัฐมนตรีและถ้าผิดคนที่โหวตมติก็ต้องโดนความผิดด้วย และอาจจะทำให้ครม.ทั้งคณะ กล้าเสี่ยงไปกับพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ ในแวดวงการเมืองเนี่ยตอนนี้เขาเริ่มมีการประเมินกันแล้วว่าการแจกเงินดิจิตอลเนี่ยจะเป็นจุดแตกหักของพรรคร่วมรัฐบาลที่สำคัญที่สุด เพราะว่าพรรคอื่นเขาไม่กล้าเสี่ยงหรอกครับเนื่องจากปปช.ตั้งกรรมการศึกษาเพราะว่าได้กลิ่นไม่ดี พร้อมกับจะเตือนรัฐบาลเหมือนกับเตือนโครงการรับจำนำข้าวนั่นแหละครับไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ย มันจะมีผลทางการเมืองแล้วก็ความผิดอาญาด้วยถ้าเกิดว่าโหวตสนับสนุนการแจกเงินดิจิตอลเพราะฉะนั้นจึงไม่มีใครต้องการเข้าคุกเหมือนกับนายบุญทรงและก็นายภูมิซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีอยู่กระทรวงพาณิชย์ในสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี โครงการนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหากเพื่อไทยมั่นใจว่าศึกษามาดีแล้ว แล้วก็ประกาศช่วงหาเสียงเลือกตั้งไปแล้ววันนี้เนี่ยคุณต้องบอกมาตรการมาสิครับ ว่ามีขั้นตอนมีรายละเอียดต่างๆในการทำแล้วแต่วันนี้ได้รู้ว่าถ้าประกาศให้สังคมรับรู้จะถูกจับได้แล้วก็จะโดนลากไปเอาผิดอีกไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่องนะครับ พรรคเพื่อไทยที่มอบให้นักการเมืองมาทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีประวัติแล้วก็ไม่มีประสบการณ์บอกถึงความสำเร็จในเรื่องการเงินการคลังเลยเพราะฉะนั้นถ้าไม่ฟังธนาคารแห่งประเทศไทย ถ้าไม่ไตร่ตรองคำถามเจ็ดข้อ ของอดีตธปท.และยังไม่กล้าตอบคำถามอีกด้วยเนี่ยเอาแต่ออกท่วงทำนองว่าจะมีคนต้องการล้มรัฐบาลซึ่งก็แถไปเรื่อยเปื่อย ถ้าการแจกเงินดิจิตอลเกิดความเสียหายขึ้นมา นักการเมืองมาแล้วก็ไปไม่ต้องรับผิดชอบดังนั้นจึงเสนอให้วางทรัพย์สินเอาไว้เป็นเดิมพันค้ำประกันความเสียหายที่จะเกิดกับประเทศชาติด้วยนะครับ ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าเป็นโครงการที่ดีก็เอาสิครับ รวบรวมทรัพย์มาวางการันตีกับปปช.ไปเลยจะได้ทำให้สิ้นสงสัยได้ในที่สุดนะครับ ถ้าต้องการให้ประชาชนรับรู้ข้อมูลอย่างโปร่งใสกระจ่างแจ้ง รัฐบาลก็ควรจะเชิญผู้ว่าแบงก์ชาติ เชิญผู้ที่เคยเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติเชิญผู้รู้ด้านการเงินการคลังเนี่ยเอามาถกเถียงเอามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน แล้วก็ถ่ายทอดให้ประชาชนได้รับรู้ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีและก็ควรกระทำนะครับ เบื้องต้นเนี่ยตอบคำถามเจ็ดข้อในแถลงการของคนที่เคยเป็นผู้ว่าการแบงก์ชาติกับนักวิชาการยิ่งจะทำให้เข้าใจกันมากขึ้น ผมเรียนตรงๆนะครับ ไม่มีใครเขาอิจฉาหรอกครับเรื่องการแจกเงินหมื่นบาทให้กับประชาชนเนี่ย ความจริงแล้วถ้าหากต้องการให้พรรคเพื่อไทยพังพินาศทางการเมืองก็ควรสนับสนุนให้ทำซะด้วยซ้ำไปเพราะยังไงมันก็พังอยู่แล้วล่ะครับ แต่เราไม่ต้องการให้วิกฤตเนี่ยมันเกิดซ้ำขึ้นมาแล้วทำให้บ้านเมืองเสียหายอีกอันนั้นแหละครับสำคัญ